ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดู Toyota คันนี้นะครับเป็นรถตู้นะราคาหลักหมื่นมาแล้วนะครับนานๆที่จะมีรถตู้มานะก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคันนี้สภาพดีมากเห็นติดเครื่องอยู่นะ จะมารีวิวให้ชมกันนะครับก็รถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มสักนะ เล่มทะเบียนอยู่นี่ละมาเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันดีกว่าเนาะไปครับ วันนี้นะครับพามาชมรถตู้นะครับ อ่าเป็น Toyota นะก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับ รถกับรถตู้ราคาหลักหมื่นนะวันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนนขสองหนึ่งสี่เก้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่นะเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับนขสองหนึ่งสี่เก้าภาษีสองห้าหกเจ็ดนะ อ่าปีหน้าเลยทีเดียวนะครับภาษีนะ อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะว่าเป็นรถปีไหนเนาะ อ่า ก็ นี่นะฮะวันจดทะเบียนนะครับวันที่แปดมกราคมสองห้าสามสามนะครับ Toyota สีเทานะครับคันนี้นะนี่นะดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันห้านะ สองพันห้า อ่า เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ โอเคเจ้าของลำดับที่ห้านะครับ มา มาดู รอบๆคันกันสักหน่อยนะครับนี่นะครับเจ้าของนะเจ้าของรถนะครับ อ่าตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะติดเครื่องอยู่นะครับก็ นี่ครับภายในนะเบาะ อืมใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะผมว่าคันนี้ ตอบโจทย์มากนะครับราคาไม่แพงด้วยนะ รถราคาหลักหมื่นนะครับนี่นะ อืม อ่า รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอันนี้ อืม นะครับ ดี ดีเซลนะครับคันนี้ รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะ อ่า สีนี่พอได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะมี เนี่ยครับผมพยายามถ่ายให้เห็นชัดเจนนะครับนะ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ อืม รอบๆคันจะประมาณนี้มาเดี๋ยวขอดูภายในสักหน่อยนะครับ ดูมา อ่า นี่ครับ ก็ เลขไมล์ครับอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสองนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับวันนี้เบรกมือใช้ได้นะครับ อันนี้ติดเครื่องนะครับก็เดินเบาได้ปกตินะอันนี้ อ่า สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะก็ อันนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูการขับขี่สักหน่อยนะครับ เดี๋ยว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 ปิดด้วยก่อนปิดก่อนปิดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ อ่าเครื่องอยู่ด้านล่างนี้นะ อ่า อยู่ด้านล่างนะ ไม่ดัน ไม่ไอนะคันนี้ อืม อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ นี่น้ำ น้ำไม่ดันนะครับ อ่า ติดทางไกลได้นะคันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะเดี๋ยวผมจะครับจะปักเบอร์ไว้ที่ชื่อคลิปเลยเนาะใครสนใจก็โทรมาคุยนะครับนะ สภาพดีมากคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ